สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยอยู่กับผมแมนหมูสนามเช่นเคยนะครับสำหรับฟุตบอลหนึ่งคู่สไตล์หมูสนามวันนี้นะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับผมสถิติ head to head ของคู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านของทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับในศึกของทางด้านคาราบาวครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างสเปอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นนะครับเล่นในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่บุกไปชนะสเปอร์มาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับสองนัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกันเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีแต่ทรงกระสุดนะครับผลงานสี่นัดหลังสุดทุกรายการนะครับแพ้สี่นัดรวดนะครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้ให้กับทางด้านไบรตันมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปแพ้ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนมานะครับขาดลอยสี่ประตูต่อหนึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าผลงานไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าตัวนะครับที่เด็ดอย่างทางด้านเควินเดอะบอยนะครับมีอาการบาดเจ็บวันนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับอยากจะให้เพื่อนๆเลือกเชียร์ที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคาดว่าจะเค้นความเก่งมาได้อย่างแน่นอนครับผมเพราะว่าตัวที่เด็ดอย่างทางด้านเควินเดอะบอยนะครับลงสนามนะครับวันนี้ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับให้เพื่อนๆเลือกเชียร์ที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยการันตีมีแต้มอย่างแน่นอนครับผม